สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชม 1 คันนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Corona ท้ายแยกนะครับ ปี 1998 นะครับ สภาพสวยงามครับ สีสันใช้ได้ ลงล้อมาให้หล่อๆเลยนะครับ สภาพนี้ 39,500 บาทนะครับ รถอยู่นนทบุรีเป็นเกียร์ธรรมดาเครื่อง 2.0 นะครับ ใครสนใจไปทดลองขับเจรจาราคากันดูนะครับ คันนี้ภาษีขาดนะครับ ก็ไปต่อเพิ่มนะครับเพิ่งขาดเดือนนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ กับราคาแบบนี้นะครับ ถ้าใครหารถไว้ใช้งานทรงหล่อๆ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ดูสีซะก่อนดูทรงดูล้อ ดูแม็กก็ดูงามตานะครับ ใครชอบหาไว้ใช้งานนะครับ น่าสนใจครับในราคาแบบนี้ ต่อรองแล้วก็น่าจะได้ราคาสวยๆนะครับ พี่น้อง ลองชมดูนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่อึดทนถึก และก็เป็นที่นิยมอยู่นะครับ มีคนเล่นนะครับ มีคนใช้กันเยอะอยู่เลย ลองชมดูนะครับ เข้าไปศึกษาหาความรู้ได้นะครับ ในแฟนเพจของโคโรนานะครับ ตัวนี้ก็มีคนเล่นมีอะไรนะครับ ยิ่งเครื่องตัวนี้นะครับอึดทนถึกแน่นอนนะครับ บางทีบางคันนะครับรถไม่อยู่แล้วนะครับ แต่เครื่องนี้มาอยู่กับคันอื่นหมดนะครับ เพราะว่าเขาเอาไปแปลงใช้กันนะครับ มันอึดทนถึกแล้วมันแรงด้วยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจครับ ถ้าใครหาไว้ใช้งานลองพิจารณาดูนะครับ ตัวนี้ เอาไปใช้งานขับชิวๆเลยนะครับ สีสันก็งามตาภายในภายนอกก็ดูไม่ขี้เหร่แหละครับ ดูใช้งานได้เลยแหละครับ ดูสภาพสมบูรณ์มากๆ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ